แตกอีหวึงแตกแต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ได้อยู่อันแล่นเข่าทางสนามบาส มีมีตัวอีดีสนามบาสเห็นแล้ว ดาว โอ้ใส่ปีกมาเลยเนาะหมอเนี่ย
Double kill.
โอ้อันฟ้าของแสบมาให้ตัวนี้ปัดอีโทร อยากเล่นสกาจังเลย
ตัวตัวตัว
ฮะ เบ่งไหนเบ่งไหนสามสโคบเร็วได้เปรียบ
Triple kill.
ลดไปสามร้อย
สวย สวยบาเลตบาเลต นี่นี่เอาไว้สัวตกเอามันตกรถเอามันตกรถ เอามันตกรถเจ็ดเอามันตกรถเจ็ด เออมันคือแปลงร่างบ่บักค่านี่เหรอ อย่าแปลงร่างอย่าแปลงร่าง
Quadra kill.
ให้แปลงบนด้วยบักปอบเขียวสีแมง สวยแม็กลั่นนะสโคปแปดด้วยนะคุณคุณเอาไปสู้ บ่แน่หรอวะ
Dominating.
อันยูนี่มีแห้งนะครับแต่คือผู้งามเนาะ มีแต่ผู้งามๆนี่มาส่งของขวัญในข่อย พวกเราตาหักเปิ้นวนอยู่แบบแต่ละคน เอาคือดาวอย่างไรเกียร มีแต่ผู้ตาหักเปิ้นวนอยู่ไอ้หน่อย เห็นแล้วก็สีอ่อน
ขอบคุณนะ
อืมขอบคุณนะ <laughs> โอ้ยหัวก็สังเกตเห็นซื้อหมอนี่
ไปตรงนั้น
เจวีตัวเนี่ย อัน อันนี้ไอ้มักได้เลยล่ะ เจ เอ วี น่ะแต่ว่าไอ้สิมัก เจ เอ วี เอช ดี เด้อ อันไอ้บ่มักเบิ่งอันอหย่างมันลายๆไหม อันพีกมีตัวนะสัว
Unstoppable! Rampage!
ก้อนไปเบิ่งหมอนมัน ว่าสิลงเลยจักหน่อย สองชั่วโมงกว่าเด้ ตีมโดนแล้วค่อย
Killing spree!
สวยบัดสุดท้ายวนมาหม่องเก่าให้เฮาลงอันนี้ตัวนี้ โอ้ยเจ็บเจ็บเติบบักไอ้วอสมพู ดาวดาวดาวตอนนั้นมันนายชุบเจ้าของแล้วเพิ่งจากส่งเหรอ ชุบเจ้าของชุบเจ้าของ อ้าวค่อยได้หรอวะ เฮ้ยมีตัวลาดแน่นอนแบบเดียวบ่ได้คิวด้วยเนี่ยหรือว่าได้หรอวะ เนี่ย มีตัวลาดมีตัวลาดอีหลีหกสิบหกสิบ
ไปตรงนั้น
เออมึงยิงคักได้บักปอบนี่มึงเก็บบ่มึงเก็บบ่เพื่อนมึงเก็บบ่บักห่านี่เป็นไหนอย่าจือ
Killing spree.
ล้างไป
อืมเก็บไปเพี้ยนมันยิงผู้อื่นเป็นไหนจือว่าถือสวนขึ้นน่ะ เออบักปอบจือว่าดาวลงนั่น น้องบึงนี่น้องบึงเจ็บมากน้องบึง
Killing spree.
โอ้ยสกาก็แซ่บเหมือนกันนะสกานะ ไปเหลือตัวเดียวเขาที่เขาก็ตึงเกินนะครั้งเถื่อ
เนินเนินแถวอ่าแทงน้ำ
กอกสับมันบักกอกสับมันบอกเกียงบอกเกียงบอกเลยตื่นแล้วมันตื่นแล้วนะมันยานแล้วนะโอ้ยน่ากลัวจังเลยนะ นะอืม อืมเป็นไง สวย Yes sir is it have fam.